ใครที่กำลังตามหาวิธีการแก้หนี้อยู่แล้วก็วันนี้มาติดตาม onlineสายเศรษฐกิจค่ะ เพราะจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับวิธีการปรับโครงสร้างหนี้อีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือการรวมหนี้ค่ะ การรวมหนี้คืออะไร แล้วการรวมหนี้ได้ประโยชน์ยังไงในการแก้หนี้ไปติดตามหาคำตอบกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงการปรับโครงสร้างหนี้ก็มีหลายวิธีการด้วยกันนะคะ อย่างเช่นการไปขอพักชำระหนี้นะคะ การไปขอลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ การรวมหนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิธีการปรับโครงสร้างหนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ หลักการหรือว่าวิธีการในการรวมหนี้ของมันก็คือว่านำหนี้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เอามารวมกันค่ะ แล้วก็ผูกกับสินเชื่อที่อยู่อาศัย โดยใช้ประโยชน์จากหลักประกันนั่นเองนะคะ โดยมีเงื่อนไขนะคะ รอบนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยไปพูดคุยกันกับธนาคารพาณิชย์ แล้วก็ขอความร่วมมือให้มีการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยก็เลยออกมาตรการการรวมหนี้ออกมานั่นเองนะคะ เงื่อนไขก็คือว่าถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลกับธนาคาร A นะคะ สินเชื่อบ้านนะคะที่มีบ้านเป็นหลักประกันเนี่ยก็ต้องเป็นที่เดียวกันก็คือธนาคาร A ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ได้ดูนะคะว่าหลักการทำงานของการรวมหนี้นั้นเขามีวิธีการทำอย่างไรนะคะ ตัวอย่างก็คือเดิมทีค่ะ นางสาวสวยกู้สินเชื่อบ้านกับธนาคาร A วงเงิน สี่ ล้านบาทนะคะ ราคาประเมินหลักทรัพย์ของบ้านหลังนี้เนี่ยก็อยู่ที่ สี่ ล้านบาทด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งปรากฏว่าปัจจุบันค่ะนางสาวสวยเนี่ยผ่อนบ้านกันไปจนเหลือสินเชื่อบ้านอยู่ที่ สามล้านห้าแสนบาทนะคะ แต่ปรากฏนางสาวสวยก็มีหนี้อย่างอื่นด้วยกับธนาคาร A ค่ะ นั่นก็คือบัตรเครดิต หนึ่งแสน บาท สินเชื่อส่วนบุคคล หนึ่งแสน บาทนะคะ พอเข้าโครงการรวมหนี้ค่ะ ธนาคารเขาก็จะเอาหนี้นะคะมารวมกันนะคะ ก็คือเอาบัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะมารวมกัน แล้วก็จะเอาส่วนต่างของมูลค่าหลักประกัน ก็คือบ้านของนางสาวสวยที่ถูกประเมินเนี่ยนะคะ สี่ ล้านบาท ลบด้วยภาระหนี้สินที่เหลืออยู่นะคะ ก็คือ สามล้านห้า ดังนั้นค่ะ เหลือส่วนต่างอีก ห้าแสน บาทนะคะ นั่นก็คือทำให้หนี้บัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคลที่รวมกันแล้ว สองแสน บาทเนี่ยอยู่ในวงเงินส่วนต่าง ห้าแสน บาทนั้นได้นั่นเองนะคะทำให้นางสาวสวยก็เลยสามารถที่จะเข้าโครงการในการรวมหนี้ได้นั่นเองนะคะ ข้อดีของการรวมหนี้ค่ะก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยที่นางสาวสวยจะต้องจ่ายในแต่ละเดือนนั้นถูกลงไปอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยผ่อนบ้านก็เป็นสินเชื่อเรทหนึ่งนะคะบัตรเครดิตก็มีสินเชื่ออีกเรทหนึ่งบัตรเครดิตเนี่ยสินเชื่อ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามัดรวมกันนะคะก็จะได้อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะซึ่งปัจจุบันค่ะดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ของแต่ละธนาคารก็อาจจะมีเรทแตกต่างกันแต่จะอยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆต่อปีนะคะจะเห็นได้ว่าถูกลงไปกว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลแน่นอนค่ะ คราวนี้เราลองมาดูเงื่อนไขกันบ้างนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะผ่อนชำระต่อเดือนเนี่ยอัตราดอกเบี้ยถูกลงแบบนี้แล้วอยากจะเข้าโครงการรวมหนี้นะคะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างนอกเหนือจากที่บอกว่าสินเชื่อบ้านนะคะแล้วก็หนี้สินส่วนอื่นๆจะต้องเป็นธนาคารเดียวกันนะคะยังมีเงื่อนไขอื่นอีกด้วยนั่นก็คือว่าตัวสินเชื่อบ้านจะต้องไม่เป็น เอ็น พี แอล ค่ะแต่สินเชื่ออื่นนะคะยกตัวอย่างเช่นบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันอันนี้เนี่ยเป็นได้ทั้ง เอ็น พี แอล และไม่เป็น เอ็น พี แอล นะคะดังนั้นตัวบ้านต้องไม่เป็น เอ็น พี แอล อย่างอื่นเป็น เอ็น พี แอล ได้นะคะและถ้าใครสนใจจะเข้าโครงการก็สามารถที่จะสมัครกับธนาคารได้เลยนะคะธนาคารพาณิชย์ของเราค่ะหนึ่งกันยายนจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สามารถที่จะใช้วงเงินในการชำระหนี้ของลูกหนี้ได้หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีวงเงินบัตรเครดิตนะคะวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ก็ยังสามารถใช้วงเงินได้ตามปกตินั่นเองค่ะซึ่งประโยชน์นะคะที่จะได้จากการรวมหนี้แล้วก็การปรับโครงสร้างหนี้ในครั้งนี้ก็คือว่าไม่เสียประวัติในเครดิตบูโรลดภาระหนี้ทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ค่างวดค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมเช่นค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าปรับเป็นต้นสามารถใช้วงเงินบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลที่เหลือได้ตามความสามารถในการชำระของลูกหนี้เลยนะคะ ปัญหาหนี้สินตอนนี้ยังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนไทยอยู่นะคะดูได้จากตัวเลขหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงดังนั้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันทำให้หลายคนกำลังหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องของการแก้หนี้การปรับโครงสร้างหนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่น่าจะเป็นทางออกในตอนนี้นะคะเดินเข้าไปพูดคุยกับธนาคารเจ้าหนี้หรือว่าสถาบันการเงินเจ้าหนี้ได้เลยเพราะทุกวันนี้ค่ะมีทางเลือกในการปรับโครงสร้างหนี้มากมายการรวมหนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นวันนี้ได้เข้าใจในหลักการแล้วน่าจะเอาลองไปปรับใช้กับการแก้ปัญหาเรื่องหนี้ของคุณค่ะ